อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด มิถุนายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ แปด มิถุนายน ในรอบเช้าวันนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวจากทางเว็บไซต์สโมสรกันก่อน โดยเป็นบทสัมภาษณ์จากดีนเฮนเดอร์สันซึ่งเขาได้ออกมาระบุว่า ตอนนี้เขารู้สึกดีใจมากๆที่สามารถทำตามฝันวัยเด็กได้แล้ว พร้อมกับได้ตั้งเป้าหมายใหม่นับจากนี้ และยังได้เผยรายชื่อเพื่อนร่วมทีมที่ทำงานหนักมากที่สุดระหว่างช่วงซ้อม โดยดีนเฮนเดอร์สันได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรถึงเรื่องราวต่างๆว่า ตั้งแต่ยังเด็กผมฝันมาตลอดว่าอยากจะลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และในวันนี้ผมก็ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของทัพปีศาจแดงแล้ว ซีซั่นนี้มันเปรียบเหมือนความฝันที่กลายเป็นจริงแล้ว ผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่สวมเสื้อของแมนยูไนเต็ดแล้วลงสนาม เพราะว่าผมรู้ดีว่าผมต้องอุทิศตนมากแค่ไหน และก็ทำงานหนักมากแค่ไหนกว่าจะได้สวมเสื้อตัวนี้ ที่มีตราสโมสรแมนยูไนเต็ดบนอกข้างซ้าย ตอนนี้ผมมีเป้าหมายใหม่แล้วด้วย ผมมีความฝันใหม่ ซึ่งผมก็รู้ดีว่าผมจะต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อให้ความฝันครั้งใหม่ของผมครั้งนี้มันเป็นจริงให้ได้ หลังจากนั้นดีนเฮนเดอร์สันก็ได้พูดถึงบรรดาเพื่อนร่วมรุ่นอย่างมาคัสแรดฟอร์ดและก็สกอตแม็กโทมิเนซึ่งเขาก็ระบุว่าเขารู้สึกภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทั้งสองคนมากๆ โดยดีนเฮนเดอร์สันได้กล่าวต่อว่า เราโตมาด้วยกัน โรงเรียนเดียวกัน ใช้เวลาร่วมกันเยอะมากตั้งแต่เด็กๆแล้ว ดังนั้นมันจึงสุดยอดไปเลยนะที่ตอนนี้ผมได้เล่นทีมชุดใหญ่ร่วมกับทั้งสองคน ทั้งมาคัสแรดฟอร์ดและก็สกอตแม็กโทมิเน ผมยังจำได้แม่นเลยนะ ตอนที่มาคัสแรดฟอร์ดยิงประตูได้ในเกมเดบิวต์ของเขา ผมอยู่บนอัฒจันทร์ด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ ผมอยู่ท่ามกลางแฟนบอลร่วมตะโกนฉลองไปกับประตูของเขา แต่มันก็แน่นอนแล้วว่าผมเองก็อยากมีส่วนร่วมในเกมนัดนั้นนะ ไอความกระหายแบบนี้แหละที่มันคอยขับเคลื่อนผม สิ่งที่ทำให้ผมได้เห็นตรงหน้าวันนั้น มันที่ทำให้ผมเชื่อมั่นว่า สักวันเรื่องแบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นกับผมบ้าง ส่วนเรื่องของสกอตแม็กโทมิเนผมอยากจะบอกว่าสกอตตี้น่ะคือคนที่ทำงานหนักมากที่สุดแล้วในทีม เขาคือคนที่ทำงานหนักมากที่สุดเท่าที่ผมรู้จักมาเลยล่ะ เรามักจะแข่งกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ผมอยู่ในยิมกับเขา ใครยกน้ำหนักได้มากกว่ากัน ใคร squat ได้มากกว่ากัน ซึ่งเรื่องแบบนี้มันทำให้เราทั้งคู่ต่างแข็งแกร่งมากขึ้น ผมภูมิใจกับทั้งแรดฟอร์ดและก็แม็กโทมิเนมากนะ พวกเขาทำงานหนักมากเพื่อกลุยทางมาให้ถึงจุดนี้ เราทุกคนต่างมีเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายเราก็มาบรรจบกันที่นี่ เรารู้ว่าเราต้องทำงานหนักกันต่อไป แล้วเราก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราสามคนได้ตั้งเอาไว้ นั่นก็คือการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์กลับมาครองอีกครั้งให้ได้ เรามาที่ข่าวต่อไปครับ วันนี้ตามรายงานจาก บี บี ซี ออกมาระบุว่า สาม นักเตะจากเมืองแมนเชสเตอร์ ถูกประเมินว่ามีมูลค่าสูงสุดใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป ซึ่งก็ประกอบไปด้วยฟิลโฟเดน มาคัส แรดฟอร์ด และก็เมสัน กรีนวูด โดยเป็นการสำรวจมาจาก ซี ไอ เอส Football Observatory หรือว่าหน่วยงานวิเคราะห์สถิติฟุตบอลชื่อดังนั่นเอง สำหรับการประเมินครั้งนี้มีทั้ง ห้า ลีกใหญ่ได้แก่ลาลีกา พรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกา เกาโชเซเรียอา และก็ลีกเอิง ซึ่งสิบนักเตะที่มีการประเมินว่าแพงที่สุดในโลกประกอบไปด้วย ฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์ อันดับ สอง เมสัน กรีนวูดจากทัพปีศาจแดง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านปอนด์ อันดับ สาม มาคัส แรดฟอร์ดจากทัพปีศาจแดงเช่นกัน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ อันดับ สี่ ได้แก่ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านปอนด์ อันดับ ห้า บรูโน่ fernandes หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ อันดับ หก แฟรงกี้ เดยอง และก็เปดรีจากบาร์เซโลนา หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านปอนด์ และก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ตามลำดับ อันดับ แปด อัลฟองโซ เดวีส จากบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ อันดับ เก้า เจ้าเฟลิกซ์ จากแอตเลติโกมาดริด หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ และก็อันดับ สิบ เมสัน เมาท์ จากเชลซี หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับ อดีตผู้จัดการทีมทัพปีศาจแดงอย่างโชเซ่ มูรินโญ่ได้ออกมาระบุว่าณปัจจุบันนี้ดีนเฮนเดอร์สันพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และก็น่าจะพร้อมแล้วสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก็ยังไม่วายกล่าวชมดาบิดเดเคอาว่ายังคงเป็นนายทวารระดับโลกไม่เสื่อมคลาย โดยโชเซ่ มูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงทั้งสองนายทวารว่า สำหรับผมมองว่าทั้งดาบิดเดเคอาและก็ดีนเฮนเดอร์สันต่างเป็นนายทวารที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่และก็เก่งมากๆ แต่ผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะเป็นนายทวารระดับปรากฏการณ์อะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่เมื่อผมพูดคำว่าไม่ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ส่วนตัวผมแล้วเคยพบกับดีนเฮนเดอร์สันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ตอนนี้เขายังเด็กมาก และผมจำได้แม่นเลยว่า เขาเคยมาขอให้ผมส่งเขาไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรไหนก็ได้ เพราะว่าเขาอยากจะลงสนามในเกมที่มีความเข้มข้น เขาบอกกับผมแบบนี้เลยนะ ว่าสักวันหนึ่งหากเขากลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง เขาจะกลับมายึดมือหนึ่งให้ได้ ซึ่งตอนที่เขาพูดเรื่องนี้กับผมน่ะ เขาเป็นแค่นายทวารมือสี่ในทีมเท่านั้น เขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ และผมก็คิดว่าสำหรับตอนนี้ เขาน่าจะพร้อมแล้วล่ะสำหรับการขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าสำหรับดาบิดเดเคอา เขาก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่ เขายังเป็นนายทวารระดับโลก ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ทางแมนยูไนเต็ดแหละว่าจะเลือกใครลงสนามก่อนกัน เรามาต่อที่เรื่องตลาดซื้อขายกันบ้างครับ วันนี้มีรายงานจากทางเมนสปอร์ตระบุว่าแมนยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจยูริเตเลมันกองกลางตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้ ด้วยข่าวดังกล่าวเป็นการอ้างอิงมาจากแหล่งข่าวจากทางผู้สื่อข่าวเบลเยียมอีกทีหนึ่งที่ได้ออกมาระบุว่านอกจากลิเวอร์พูลที่อยากได้เตเลมันไปแทนที่ของไวนาดุมในซีซั่นต่อไป ก็ยังมีแมนยูไนเต็ดที่ก็อยากจะได้มิดฟิลด์วัยยี่สิบสี่ปีรายนี้มาร่วมทัพเช่นกัน ซึ่งทางสเวนคาวผู้สื่อข่าวสายเบลเยียมได้ออกมาระบุเรื่องนี้ว่า ผมมองว่าหากยูริเตเลมันสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยูโรครั้งนี้ ผมว่าเขาน่าจะได้ย้ายทีมนะ เขาพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ๆแล้วล่ะ และก็การยกระดับตัวเองให้ดีมากขึ้น ผมเชื่อแบบนั้นนะ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์และก็มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งในสนามและก็นอกสนาม หลายๆสโมสรในสเปนต่างแสดงความสนใจในตัวเขา และแน่นอนว่าหนึ่งทีมดังจากพรีเมียร์ลีกก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แสดงความสนใจในตัวเขาด้วยเช่นกัน เรามาต่อที่รายต่อไปก็คือเจดอนซานโชนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตข่าวของเขาในรอบคืนที่ผ่านมา ตามรายงานจาก The Times ครับได้ออกมาระบุว่าตัวเจดอนซานโชต้องการจะให้อนาคตของเขาเรื่องการย้ายทีม จบก่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะเริ่มต้นขึ้น แต่ทว่าคงจะเป็นเรื่องยากแล้ว เพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดและก็เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังไม่สามารถบรรลุดีลกันได้ ถึงแม้ว่าจะมีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมจะจ่าย แปดสิบ ล้านปอนด์และก็รวมไปถึง add-on ที่เพิ่มเข้ามาด้วยก็ตาม และที่สำคัญศึกยูโร สองพันยี่สิบ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันอาทิตย์นี้แล้วด้วย เรามาที่ดีลต่อไปนะครับ ก็คือคริสเตียนโรเมโรกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีของอาตาลันตา ซึ่งก่อนหน้านี้มีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบห้า ล้านยูโร ดึงกองหลังยอดเยี่ยมแห่งศึกเกาโชมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามครับนักข่าวจากกาเซตาเดโลสปอร์ตก็คือจานลูจิลองการีก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว พร้อมกับออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดเพียงแค่พิจารณาโปรไฟล์ของกองหลังรายนี้เท่านั้น และก็ยังไม่ได้มีการติดต่อสอบถามมายังสโมสรอาตาลันตาถึงค่าตัวนักเตะรายนี้แต่อย่างใด ส่วนข่าวสุดท้ายในรอบเช้าวันนี้กับข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ วันนี้ทาง เอ เอส พี เอ็น ได้ออกมาระบุว่าคริสเตียโนโรนัลโดได้ติดต่อกับหลายสโมสร รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อจะเช็คดูว่ามีสโมสรไหนบ้างที่แสดงความสนใจในตัวเขาอย่างจริงจัง และตามรายงานยังเผยอีกว่าตอนนี้อนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดนั้นยังเปิดกว้างในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ ส่วนรายชื่อสองสโมสรที่เขาเริ่มคุยอย่างจริงจังก็มีเปแอสเชและก็อดีตต้นสังกัดอย่างเรอัลมาดริดนั่นเองหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม